สวัสดีค่ะ คุณแม่หลังคลอดทุกท่าน วิดีโอนี้เป็นการสาธิตการอาบน้ำ เช็ดตา และเช็ดสะดือทารกค่ะ ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับอาบน้ำเด็กทารกนะคะ โดยเริ่มจากหนึ่งค่ะ เป็นสบู่อาบน้ำเด็กค่ะ สอง ฟองน้ำสำหรับอาบน้ำ สาม จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ โดยจะแบ่งเป็นสำหรับเช็ดศีรษะ แล้วก็เช็ดตัวเด็กค่ะ สี่ เป็นเสื้อผ้า ถุงมือและถุงเท้าของเด็กนะคะ ห้า เป็นผ้าห่อตัวเด็กทารกค่ะ และหก เป็นกะละมังสำหรับใส่น้ำอุ่นอาบน้ำนะคะ โดยจะมีสองใบค่ะ จากนั้นทำการปิดพัดลม จัดเตรียมพื้นที่สำหรับอาบน้ำ ทำการล้างมือ ถอดเสื้อผ้าทารกออก ในขั้นตอนนี้สามารถสังเกตอาการทารกตัวเหลือง ตาอักเสบ สะดือบวมแดงหรือไม่ไปพร้อมกันได้ ก่อนจะอาบน้ำทารก ควรงดให้นมทารกอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง เพื่อป้องกันการสำลักนม ขณะอาบน้ำ หลังจากถอดเสื้อผ้าทารกเสร็จ ให้ห่อตัวด้วยผ้า เริ่มจากการอุ้มทารกไว้ข้างเอว ใช้หัวแม่มือและนิ้วกลาง ดันใบหูปิดไว้ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำบิดหมาดเช็ดบริเวณใบหน้า ทำการสระผมโดยใช้ฟองน้ำชุบน้ำแล้วนำน้ำมาบิดที่ศีรษะเด็ก หยอดสบู่เล็กน้อยทำการฟอกให้ทั่วศีรษะ ล้างออกด้วยน้ำจนหมด จากนั้นทำการเช็ดผมทารกให้แห้ง ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการอาบน้ำโดยวางทารกไว้บนเตียง เริ่มจากใช้ฟองน้ำชุบน้ำเกือบหมาดเช็ดทั่วตัวทารก หลังจากนั้นให้จับแขนทารกแล้วพลิกตะแคงเพื่อเช็ดด้านหลังให้เปียก ฟอกสบู่ให้ทั่วโดยเฉพาะซอกคอ รักแร้ ขาหนีบ หลังจากฟอกสบู่ทั่วลำตัวแล้ว ใช้ฟองน้ำชุบน้ำบิดหมาด เช็ดคราบสบู่และคราบไคลออกจนหมด ทำการเปลี่ยนกะละมังน้ำ โดยอุ้มทารกแช่ลงในน้ำ ให้สอดแขนจับที่รักแร้ด้านตรงข้ามเพื่อล็อกทารกไว้ไม่ให้ลื่นหลุดจากมือ ทำการล้างคราบสบู่ด้านหน้าให้สะอาด แล้วทำการอาบด้านหลังโดยใช้มือไปจับที่ด้านรักแร้ตรงข้ามให้ทารกนอนซบท้องแขนทำการอาบด้านหลัง อุ้มทารกวางบนเตียงทำการเช็ดตัวให้แห้ง เมื่อเช็ดตัวแห้งแล้วให้ใส่เสื้อผ้าแล้วห่อตัวทารกไว้ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเช็ดตาและเช็ดสะดือทารก โดยเริ่มจากการจัดเตรียมอุปกรณ์ประกอบไปด้วย หนึ่ง สำลีชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วใช้สำหรับเช็ดตา สอง สำลีชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับเช็ดสะดือ ทำการล้างมือ พร้อมสังเกตอาการตาอักเสบ เช่น เปลือกตาบวมแดง มีขี้ตา นำสำลีชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว ใช้สำลีด้านที่ไม่สัมผัสมือมารดา เช็ดกดที่หัวตาไปหางตา ขั้นตอนต่อไปเป็นการเช็ดสะดือทารก เปิดเสื้อผ้า ผ้าอ้อมออก ถ้าทารกขับถ่ายให้เช็ดทำความสะอาดก่อนทำการล้างมืออีกครั้ง เตรียมสำลีแอลกอฮอล์ เริ่มจากการใช้สันมือกดที่ต้นขาทั้งสองข้าง เพื่อป้องกันขาทารกยกขึ้นมากีดขวางการเช็ดสะดือ ใช้มือจับสำลีก้อนที่หนึ่ง แล้วใช้มืออีกด้านจับปลายสะดือ โดยโยกปลายสะดือออกไปด้านตรงข้าม เพื่อที่จะเช็ดได้ถึงโคนสะดือที่อาจมีน้ำหรือสารคัดหลั่งคั่งอยู่ ทำการเช็ดที่รอยต่อโคนสะดือและผนังหน้าท้อง วนจากบนลงล่างไม่เช็ดย้อนไปมา สลับมือเพื่อทำด้านตรงข้ามโดยการเช็ดเหมือนเดิมวนจากบนลงล่าง สำลีก้อนที่สอง ทำการเช็ดที่รอบโคนสะดือเหมือนเดิม จากนั้นเช็ดที่โคนสะดือลากมาปลายสะดือจนรอบสะดือ โดยการเช็ดสะดือควรทำหลังการอาบน้ำเช้าเย็นเช็ดติดต่อกันจนสะดือหลุดและผนังหน้าท้องแห้งไม่ให้ใส่ยาหรือโรยแป้งบริเวณสะดือ การสังเกตสะดืออักเสบจะมีลักษณะบวมแดงรอบสะดือหลังจากนั้นจะเริ่มเป็นสารคัดหลั่งและมีไข้ร่วมด้วยค่ะ